สวัสดีครับอัปเดตรถหน้าร้านกันหน่อยครับเดี๋ยวพาชมกัน อาจจะเห็นไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับลูกค้าต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคันไหนนะครับ ก็แจ้งผมได้เลยนะผมจะพาเดินช้าๆนะมุมนี้ก่อนละกันนะครับ ดูสีสันแต่ละคันก่อนละกันเผื่อจะชอบ พับพนาก็มีนะครับ ส่วนมุมนี้จะเป็น3ล้อนะครับ มุมนี้ก็จะมี3ล้ออีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันก่อนทีละมุมแล้วกันเอาเป็นมุมนี้กัน ยามาฮ่าโคฟเวอร์นะครับ ตัวหายากทั้งนั้นเลยช่วงนี้มีของแล้วนะครับ นี่ก็เป็นตัว แม่บ้านนะครับไซส์20 นิ้ว ยามาฮ่า นี่ก็แม่บ้านนะครับ ไซส์20 นิ้วเหมือนกัน นะครับยามาฮ่า แถบนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาดูอีกแถบหนึ่งบ้างนะครับ แถบนี้ก็มีนะครับแม่บ้าน ขับเคลื่อนล้อหน้าก็มีนี่ Panasonic ก็มีนะครับซันโยมี นี่เสือภูเขาก็มีนะครับ นี่ยามาฮ่าแม่บ้านดำๆเลยดุๆเลยนะครับพับพานามี หน้าร้านติดอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับเส้นบางเลนศาลายานะครับ